สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมก็พาพวกเรามาที่ ครุในอะครับบ้านครุบ้านครุ ที่นี่มีอะไร พอดีที่นี่เขามีงานประจำโรงเรียนนะครับ รวมน้ำใจสู่ อันบิคายะ นี่เขาจะมีงาน งานเขามี ตั้งแต่นน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆนี่แหละครับแต่ผมมาตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงเอง แต่ไหนๆมาแล้วเนี่ย เราได้ข่าวว่ามันจะมี ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่เจ้าหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาขายปีละครั้งเองนะครับ แล้วก็ขายเฉพาะงานที่นี่ที่เดียวด้วย ที่อื่นไม่ได้ขายว่าแล้ว เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา เราไปเริ่มเลยดีกว่า เพราะไหนๆเรามาแล้วเนี่ยเขาเขาเปิดขายแล้วแหละ แต่เขายังมาไม่ไม่ไม่เต็มไม่เต็มทุกทุกเจ้า นี่ นี่ มีร้านราดหน้าเนื้อนุ่ม นี่ ร้านนี้แหละครับ ร้านนี้แหละครับเป็นร้านเป็นร้านเป้าหมาย นี่ไง
เยอะมาเยอะ
เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น โอ้โหหอมฉุยเลยอ่ะ
นี่ไงหนูด้วย
ถ่ายหนูด้วยนะ
นี่เปิดหม้อน้ำเขียวก่อน
อ๋อนี่นี่หม้อน้ำก๋วยเตี๋ยวเหรอครับ โอ้โห อันนี้อันนี้ขายกี่ กี่วันหมดเนี่ย
วันเดียว
วันเดียวหมดเลย
ค่ะงานนี้งานคืนเดียวหมดเลยค่ะ
มันมันเริ่มตั้งแต่กี่โมงครับงานปกติเนี่ย งานนี้เริ่มตั้งแต่กี่โมงปิด
เงินเงินเนี่ยหลังละหมาดวันศุกร์แล้วเนี่ยก็จะเริ่ม
หลังละหมาดหลังละหมาดวันศุกร์
จ้ะ
ก็เริ่มได้เลยจนจนถึงกี่โมงนะครับ
เริ่มได้เลยค่ะ ถึงสี่ทุ่มจ้า
ถึงสี่ทุ่มโอเคมันมีเส้นอะไรบ้างครับเนี่ย
จ้า มีเส้น เล็กเส้นหมี่แล้วก็เส้นใหญ่จ้า
ผมสั่ง เส้นเล็กน้ำดีกว่า
ได้เลยค่ะ
เส้นเล็กน้ำใส่ทุกอย่าง
ได้จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะดูอ่าผมผมจะดูตอนลวกด้วย
เนาะ
ร้านนี้ชื่อร้านร้านป้าอะไรนะ
ป้ามานิดา
ป้าซ้อเหรอ
ปลาซอปลาซอปลาซอ
ป้าซ้อท่านนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อชื่อมาริกา
มานิดา
อ๋อฮะ
มานิดา
มานิดาไหมเราเปลี่ยนชื่อเขาหมดเลย <laughs> นี่ขายปีละครั้งด้วยเนอะ
จ้า
เอาแล้วปกติถ้าไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวนี่เราก็ ทำอย่างอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นแม่บ้าน
เปล่าค่ะขายโรตี
อ๋อขายโรตี
จ้าหน้าปากซอยเจ็ดสองค่ะ ประชาอุทิศเจ็ดสอง
ปากปากซอยอะไรนะ
ประชาอุทิศเจ็ดสอง
โอเคมีมัตตบะมีโรตีใช่ไหมครับ
มีโรตีอย่างเดียวค่ะ แต่ขายยำสลัดขายปลาดุกฟูด้วยค่ะ
อ๋อขายขายขายสลัด ขายอะไรปลาดุกฟูด้วย
ปลาดุกฟู จ้า
มีโรตีแล้วก็สลัดแล้วก็ปลาดุกฟู
จ้า
ซอยสะอะไรนะ
ประชาอุทิศเจ็ดสอง
ประชาที่เจ็ดสิบสอง
จ้าอยู่หน้าปากซอยเลยค่ะ
อยู่หน้าปากซอยถ้าใครสนใจอยากกินเนาะอยากอยากเจอตัวเป็นๆก็คือไปที่นั่นได้เลย
จ้า จ้า ได้เลยค่ะ
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับตรงนั้น
สี่ทุ่มสองสี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม
โอเค
จ้า
ไว้ไว้มีโอกาสผมจะแวะไปผมจะกินตรงนี้นะ
เอาได้โอเค
ผมจะกินตรงนี้มีมีที่ให้นั่งกินหรือมัน
โอเค มีเยอะแยะเลย
โอเค
ด้านหลังก็ได้
ได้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 เย็นเย็นเนี่ยน่าเออได้ได้ครับไม้หินนั่นแหละเออ
จ้ะ ได้มาหินก็ได้เย็นดีค่ะโอเคค่ะ
ขายปีละครั้ง
จ้ะ
เจ้าเก่าเขาลือ ไม่ต้องเยอะโอเคเดี๋ยวผมล่วง
ก็มาทางนี้
เออ
ทางมานี้
นี่
แต่เราไม่มีกล่องโฟมใช่ไหมไม่มีค่ะอ๋อนี่เขาจะรีบเดี๋ยวทำให้เขาทานได้
เนื้อนี่เราตุ๋นตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ตีหนึ่งตั้งแต่
ฮะ
สิบโมงค่ะ
เจ็ดโมง
สิบสิบ
อ๋อสิบโมงเช้า ตุ๋นตั้งแต่สิบโมงเช้า
จ้า
เสร็จเรียบร้อย เรายกไปเลย อันนี้เราขายชามเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบแล้วเราต้องซื้อคูปองไหม
ไม่ต้องมาจ่ายเงินสดก็ได้ค่ะ
จ่ายเงินสดได้เลย ที่นี่เราเราเราเป็นการแบบช่วยโรงเรียนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทั้งทุนทั้งกำไรป่ะ
ใช่ค่ะ
บริจาคหมดเลย
ได้หมดเลย
โอ้โห จริงป่ะ
จริงค่ะ
เห็นไหมล่ะที่นี่ถึงบอกว่าที่นี่เขาจิตใจเขาดีจริงเนอะ จิตใจเมตตา <laughs> บริจาคหมดเลยเนอะทั้งทุนทั้งกำไร
ค่ะ นั่งอยู่ไหน
นี่นะไม้หินไง สวัสดีครับ
ไม่ได้ปรุงเลยเหรอคะ
ไม่ต้องปรุงเลยครับอร่อยแล้ว นี่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากินเลย เขาบอกว่าอร่อยมาก มีคนแนะนำผมมา พอดีไปเจอพี่เขาที่ตลาดที่ยาคนลุม เขาบอกว่าให้ให้มางาน ประจำปีของโรงเรียนเขาเนี่ย จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยอร่อย เราพอได้รู้ว่ามีของอร่อยเราก็ คือ เห็นเห็นเห็นแก่ของอร่อยนะครับ <laughs> ไม่ได้เห็นแก่อะไร เป็นคนเห็นแต่ของเห็นแก่ของอร่อย พอเขาบอกว่าอร่อยนะรีบมาเลย มาแต่หัววันเลยเนี่ย นี่เขาจะใส่เห็ดหอม แล้วก็เป็นเนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋นนี่แบบนุ่มๆเลยนะครับนี่ นี่ แล้วก็มีลูกชิ้นลูกชิ้นนี่มีสี่ลูกเดี๋ยวเราแล้วเราซดน้ำก่อนโดยที่เราไม่ต้องปรุง มัน มันหอมหอมระมุนละไมอ่ะ คือซดไปคำแรกนี่แบบ คือมันไอ้พวกเครื่องเครื่องยาที่เขาตุ๋นไปกับเนื้อเนี่ยผมว่ามันแบบ มันได้ไง รสชาติจะออกแบบกลมกล่อม หวานแบบติดปลายลิ้น อื้อหือ ถ้าสำหรับคนที่แบบว่า ต้องการรสจัดๆนะครับใส่พริก ป่นใส่พริกน้ำส้ม ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยผมว่าโอเคเลยแต่สำหรับผมแล้วผมกินอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคแล้ว แล้วจริงๆรสชาติก็เนี่ย กินกับข้าวสวยยังได้เลยนะครับ รสรสชาตินะตอนนี้ คือ เอาข้าวสวยมาถ้วยหนึ่งมานั่งกินได้เลย แต่มันจะอิ่มเกินไป ปกติเนี่ยผมผมจะกินกับข้าวสวยนะก๋วยเตี๋ยวเนี่ย คือรสชาติมันแบบ มันกลมกล่อม แต่มันกินกับข้าวได้ อือหือ เนี่ยนี่บรรยากาศ เขาจะมีงานตั้งแต่หลังละหมาดวันศุกร์เนี่ยเสร็จ จนถึงสี่ทุ่ม แม่โค้งแม่ค้านี่ข้างหน้าเต็มไปหมดเลยครับ นี่เราจอดรถเสร็จเรา เรามา มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อก่อนเลยอะ ตามคำแนะนำ เนื้อ เนื้อตุ๋น อยากจะบอกว่า เนื้อตุ๋นของคนที่เป็น คนมุสลิมเนี่ย ผมว่ามันอร่อย อืม รส รสชาติของเนื้อตุ๋นเขาจะแบบว่าเข้มข้นอ่ะ เข้มข้น เส้นเขาก็อร่อยเส้นข้าวเหนียว เดี๋ยวเรามาลองกินลูกชิ้นดูนะ ลูกชิ้นก็จะผิวเกลี้ยงๆ สีอ่อนๆ ลูกชิ้นก็จะมีกลิ่นพริกไทยด้วย เขาน่าจะหมักพริกไทยด้วย อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อป้าเซาะ ขายปีละครั้ง เฉพาะงานนี้งานเดียว ปกติคุณป้าเขาขายโรตีอยู่ เห็นที่เขาบอกอะไรซอยอะไรเจ็ดสิบนะ จำไม่ได้ละ อืม เห็ดหอมเขาก็อร่อย คือเห็ดหอมมันจะอม ไอ้ ไอ้เครื่องยาที่เขาตุ๋นน่ะ เห็ดหอมเขาจะอร่อยมาก อืม อืม ลูกชิ้นเนื้อเขาจะละเอียดอ่ะ เนื้อจะละเอียด ตุ๋นตั้งแต่สิบโมง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เกือบบ่ายโมง ประมาณเที่ยงห้าสิบ นี่ เจ้าตำรับ อืม ว่าจะเป็นลูกชิ้น หรือเนื้อตุ๋นเนี่ย รู้เลยว่า เขาหมักเครื่องถึง หมักเครื่องปรุงอ่ะ เพราะมันมีรสชาติ รสชาติเค็มๆหวานๆ อืม รู้สึกว่าในน้ำซุปเขาจะใส่ไชเท้าด้วย มีหัวไชเท้า อืม อย่างที่บอกครับว่ารสชาติเขาเนี่ยกินกับข้าวอร่อยเลย ไอ้น้ำน้ำซุปเนี่ย อร่อย นี่ไม่ได้ปรุงนะ เพราะรสชาติมันโอเคอะ อร่อยอร่อย เรียบร้อยแล้ว <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ป้าเซาะ ขายปีละครั้ง อยากจะบอกเลยว่า หากินแบบเนี้ยอย่างที่พูดเลยว่า หากินยาก ปีละครั้งอะคุณ เนี่ยแล้วคุณดู หมดแล้วอะ อืมก็ไปดู อืม เออนี่ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเอ็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูมาแป๊บนึงนะคะ
ได้
หนูไปทาปากก่อน
นี่นี่เขาทาเนยด้วยนะ เขาทาเนยด้วย นี่เขาทาละหมาดเสร็จแล้ว คนก็เริ่มมาแล้ว ละหมาดเสร็จแล้วคนเริ่มเริ่มเริ่มมาหาอะไรกินแล้ว อืมเห็นไหม คนลงมาจาก ข้างบนแล้ว โอเคคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลา อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อขายปีละครั้ง แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณมากครับ
อันนี้อันนี้เนื้ออันนี้เอ็น อันนี้อันนี้
อันนี้อัน
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อ อันนี้ลูกชิ้นเอ็นค่ะ
มันเป็นเอ็นใช่ไหมแล้วมันมีเนื้อไหม
ใช่ค่ะ มีเนื้อค่ะ
เอาเอาเนื้อเอาเนื้อ
ค่ะ เนื้อกี่ไม้ดีคะ
เอาเนื้อไม้หนึ่งเอาเอ็นไม้หนึ่ง
ได้ค่ะ จิ้มเลยไหมคะ
<laughs> จิ้มเลยจิ้มเลย แหมเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าจะว่าจะจบคลิปแล้วเดี๋ยวกินลูกชิ้นโชว์อีกหน่อย
เดี๋ยวพี่อ่ะจิ้มเลยสอง ใส่จาน
อันอันนี้อันนี้เขาไปถึงว่าเขาเป็นเจ้าที่เราซื้อประจำหรือว่าเป็น
ใช่ค่ะ
เขาทำเขาทำส่งอยู่แล้วเนาะ
ทำส่งอยู่แล้ว
แล้วปกติเราไม่ได้ขายลูกชิ้นใช่ไหม
หนูขายลูกชิ้นอยู่แล้วค่ะ
อ๋อขายที่ไหนอ่ะ
ค่ะหนูขายอยู่ที่ปากซอยเจ็ดสิบสอง
อ๋อก็อยู่แถวๆเดียวกับป้าซ้อเลย
ใช่ค่ะร้านร้านเดียวกับป้าซอป้าซอขายโรตีช่วงเย็นหนูจะขายลูกชิ้นช่วงเช้าค่ะ
อ๋อก็คือจุดเดียวกันแหละแต่ขายคนคนละช่วงเวลา
ใช่ค่ะจุดเดียวกันเลย ใช่ค่ะช่วง
ปากซอยอะไรนะครับ
ประชาอุทิศเจ็ดสิบสองอะค่ะ
อ๋อประชาอุทิศเจ็ดสิบสอง
ฝากร้านด้วยนะคะ
ดีมากเลยแล้วนี่เขาขายไม้เท่าไหร่
ไม้ละสิบบาทค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปนั่งกินแล้วค่อยมาจ่ายตังค์
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> นี่กินลูกชิ้นต่ออีกโอ้โห พอดีพอดีเมื่อกี้ทำท่าว่าจะจะถ่ายลูกชิ้นพอดีแกไปไปธุระนี่แกกลับมาแล้ว ว่าจะปิดคลิปซะหน่อย กินต่อซะเลย นี่ เละ เป็น เป็นลูกชิ้นเอ็น เขาบอกน้ำจิ้มเขาอร่อย อันนี้นี่นี่เป็นเอ็นนะ อือหือ อร่อย ร้อน นี่เอ็น อันเนื้อ อืมแต่น้ำจิ้มเขาอร่อยจริง รสชาติแบบ จัดๆอ่ะ
บิสมิลลาห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อืม จริงๆจริงๆสองไม้เนี่ย
ขอท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพทั้งหลายครับ
สมัยเป็นเด็กๆนะ
หลังจากที่เราได้
ลูกชิ้นสองไม้เนี่ยผมกินข้าวด้วยกัน
ละหมาดดื่มน้ำร่วมกัน
กินข้าวกับลูกชิ้น
บน อาคารมัสยิดดารุนอีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สมัยก่อนก็เป็นลูกชิ้นปลา ชิ้นปลายาวๆอ่ะ
ก็ขออนุญาต เชิญชวนสู่บรรยากาศ
สองไม้
ร้านค้าการจัดงาน
กินข้าวได้ละจานมื้อหนึ่ง
ซึ่งขณะนี้จำนวนหนึ่ง
เห็นอย่างเงี้ยนึก
ก็จำหน่ายอาหารแล้วนะครับ
นึกถึงข้าว
แล้วก็ขออนุญาตเชิญชวน พี่น้องทุกท่านนะครับที่ตั้งใจหรือว่าอยากจะพักผ่อนพูดคุยกันพบปะกับพี่น้องกันก่อน ก็เรียนเชิญ อุดหนุนร้านอาหาร
อืม
การจัดงานได้นะครับซึ่งร้านทุกร้านนั้นก็จะเป็น ก้อนเงินรวมทั้งทุนและกำไร ให้กับ คณะกรรมการจัดงาน นะครับ
อืม
อัลฮัมดุลิลละห์ครับกับบรรยากาศของ ฟ้าฝนนะครับด้วยเนียมัต ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ให้พวกเราได้ มาอยู่ภายในพื้นที่ ลานของอาคารมัสยิดดารุนนาอี นะครับ อย่างสบายเรียนเชิญทุกท่านพบปะสังสรรค์นะครับพบปะกันพูดคุยกับบรรด
มัสยิดเนี่ยอยู่ที่สุขสวัสดิ์ซอยเจ็ดสิบ
เครือญาติเพื่อนฝูงพี่น้อง
มีงานประจำปี
ก็ถือว่าในรอบปีที่เราได้ นัดหมายรวมตัวกันเพื่อที่จะให้องค์กรการสถานศึกษานะครับเดินหน้าต่อไป
ปีละครั้ง แล้วก็ได้เงินก็เอาเงินเนี่ยมาช่วยโรงเรียน
โดยคณะผู้บริหารโดยมี คุณครู ยูซุฟ
ผมว่าพี่น้องมุสลิม
สารุมาหรือว่า
พี่น้องมุสลิมเนี่ยผมว่าเขาสามัคคีกันดี
ท่านนางสายสารุมาในฐานะ
ร่วมมือร่วมใจกัน
พระผู้ใหญ่และอิหม่ามประจำมัสยิดสารี
คนที่ มีมากกว่าก็เจือจานคนที่มีน้อยกว่า
คุณยูซุฟนะครับคุณยูซุฟเผาเรามานะครับ
เป็นสังคมที่อบอุ่น
ให้ไปรับข้าวมันไก่นะครับทางผู้ผลิตนะครับตอนนั้นถือว่านะครับข้าวมันไก่พร้อมแล้ว
มาออกร้านเนี่ย
สุกแล้วนะครับ ก็
ทั้งทุนทั้งกำไรนะครับ
ขออนุญาตจากเวลานี้เป็นต้นไป
บริจาค
ใช้ขออนุญาตใช้เสียงในการเชิญชวนการประชาสัมพันธ์การเตรียมความพร้อม
เข้าการกุศลหมด
ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆนะครับ
อืม มันฉ่ำ
แต่ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าหน้าที่หลักหนึ่งท่าน
ๆรสชาติน้ำจิ้มแบบ
ที่จะต้องทำหน้าที่ไปปฏิบัติหน้างานศพ
เปรี้ยวๆนิดนึง
ของการจัดงานในวันนี้นะครับ
แล้วก็หวานๆ
ขออนุญาตเรียนเชิญ
แล้วก็เผ็ดๆ
คุณครูยายิสร้อยมาลีครับ
เปรี้ยวหวานเผ็ด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ขอความสุขสันติความรักความ เมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับ
ชิ้นสุดท้าย
พี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญกับ พวกเราทุกคนในฐานะที่เรานั้น อยู่ณพื้นที่แห่งนี้นะครับรวมน้ำใจสู่อัลบิดายะห์ครั้งที่สิบสี่
โอเค
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะ
แล้วก็
ครับที่หลายๆท่านได้มาพบปะพูดคุยกัน
bye bye กัน จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ฝากพวกเราที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามอีกรอบหนึ่งนะครับ
เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มีความร่วมไม้ร่วมมือซึ่งกันและกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวะตะอาวะนูอะลัลบิร